เมื่อกี้ก็ห้าศูนย์วะสัตตชาติครับนั่นทีมอะไร
ใช่ ลิเวอร์พูลกูกูดูจนจบแมตช์ ทีมเชียร์เลย แล้วแบบกูแทงด้วย
อืม
กูแทงไปร้อยหนึ่งได้มาสามร้อย
เอ้าไม่ได้อัตราสูงแทงสเต็ปเดียววะ
เนี่ยเก็บเดี๋ยว
ใช่ปะ เอ็ม โฟร์ เอ้ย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 
ถ้ากระบอกก็ไม่มี
เอ้า หน้ากระเป๋าแล้วนี่หว่า ก็ว่าอยู่
กระเป๋าสามแล้วกัน
ไม่ใช่พวกนั้นล้อเล่นนะวะอุ้ยโมมีไปไหนเฮ้ย ที่เดิมกันแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่จะไปที่เดิมแหละว่า โอ้วิ่งมาเจอแม่งแต่ยูซี่เหรอ
มา โอเค
ไปบินไปกลางแมปเลย
มามามาตรงนี้ตรงนี้ โอเค ไปเรียกตีนมาแล้วหนึ่ง
มันนี้เหรอมันมันอะไรสิวะ ไอ้ขีทองแม่งสวยว่ะ
อืมก็ส่งได้อะครับ <laughs>
เนี่ยกูมีแค่สกา ไอ้ skin นะ มีแบบมี skin คาเนี่ยไอ้สกาเนี่ยแล้วก็ เอ็ม โฟร์
อืม สามสิบวิเตรียมด้วยเผื่อมันชัด
อ่าแน่นอน
อ่า ไม่มาปะวะโอ้
เอามาเอามา
ไม่เห็นเลย
ลงลงตรงนะ
โอเค
ไม่น่ามี
ไม่ไว้ใจปะ
ปักคอยเราก็ ซุ่มยิง
Hello motherfucker โอ้ยหมวกเยอะเว้ย
อืม เรียนได้เรื่อยๆเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะ
ออมก่อน โล่งโล่งโล่ง เคลียร์ข้างบนตรงนี้
อ่า เออเออถือซื้อ
ตรงนี้ปะ
ข้างหน้าข้างหน้า
กูเลยเก็บเสียง
ออมมาละออมมาละออมมาละ
กูออมเหมือนกัน
เดี๋ยวเปลี่ยนมุมมองว่ะ
อย่าเพิ่งตายนะ โดนแฟดเหรอ อู้กูโดนเรียบร้อย มา เฮล เฮล
มาคนเดียวซะด้วย
เฮ้ย
ว้าย
แบกก่อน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  เร็วเร็วให้ร่วง อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงไหนวะ
ข้างหลัง ยิงยิงมาแต่ไกลอยู่
มันเห็นแล้วนี่
บ่เห็นบ่เห็น กูรู้กูรู้กูรู้ที่ทางกระสุนอยู่
ทอมสันแม่งเกือบหมดแม็กไม่ตายเวียน
นะ โดน กูเห็นเป็นตัวน้อง
เฮ้ยมีตัวชาร์จมาฝั่งซ้ายเด้อระวัง
ใช่ใช่ใช่ ขวาก็มานะ มันแบบขวามีเสียงรถมา
บีบแล้ว วงบีบแล้ว ยังไงน้อง เฟสนี้แรงอยู่นะ
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ไม่เห็นว่ะ อันนี้ไม่เห็น อันนี้กูไม่เห็น มันไปบวกฝั่งทางนั้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่ออกมาเลยวะเฮ้ย
เดี๋ยว ออกมาแล้วออกมาแล้วช้าแล้วช้าแล้ว
เรียบร้อยซ้ำเดี๋ยวกูซ้ำเอง มึงเงียบเลยเดี๋ยวกูซ้ำเอง ทำไมเฮ้ยเฮ้ยเอาเพื่อนมันดีกว่า
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
เพื่อนเอาเพื่อนมันดีกว่า น็อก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 เรียบร้อย
เพื่อนน็อกแล้วใช่ไหม
ตายแล้ว เฮ้ยซ้ำศพอะซ้ำศพอะ
เพื่อนนะ เพื่อนนะ
ตายแล้วตายแล้ว
ไม่ไม่เพื่อนนะเพื่อนนะ
เมื่อกี้ไง
มัน มันมาสองตัวนะ
เออแล้วอีกตัวนึงอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ไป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 เข้าวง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 
เฮ้ยคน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 เตียวก่อนเอาก่อนเอาก่อน
พี่ใส่
ที่เดิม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  ที่เดิมที่เดิม
ใส่เหรอ
หกสิบห้าหกสิบห้าข้างล่างประมาณสามร้อยเมตร ท่านเดวิ่งเข้าวงมาแล้วนะ
ไม่เห็นตัว
นี่ดิหกสิบแล้วหกสิบแล้วระยะร้อยเมตรเนี่ย สองร้อยเมตรเนี่ย อุ้ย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 ระยะกระสุนกู
เอาละเอาละเอาละ พอก่อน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 รวมจะบีบแล้ว
ไป
เมื่อไรก็เอาแจมมาน้ำมันดิ โอ้ยเนาะ
โอ้ยคุ้มเว้ยคุ้มคุ้ม มีตัวที่ยังฆ่าไม่ตายอยู่แถวนี้นะ ปาระเบิดควันไว้ล่ะ
ไม่มีเลย
กูมีอยู่ ห้าลูกนี่
เอามาวิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
มาทางนี้มาทางนี้ไปทางไหนทางนั้น <laughs> ดิมันยิงอยู่นะ
โทษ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 
ยิงไล่หลังอยู่นะ
เออ
ปาแล้วอุ้ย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  อยู่ไหนครับเนี่ย
เออบนเขาบนเขาโอ้โหอยู่หลังหินอยู่หลังหินอยู่หลังหิน อยู่หลังหิน ก่อแตกละ
อุ้ย ขาเก้าแปด
สู้ไม่ได้
ว่าแล้วไอ้ตัวเนี่ยแหละกูหาอยู่